เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Shin-Skyneen วันนี้อยู่กับดราม่าของสอง VTuber ที่มีชื่อว่า Delutaya แล้วก็ mikeneko นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครงงว่าทั้งสองนี้เนี่ยคนไหนคือ Delutaya คนไหนคือ mikeneko นะครับ Delutaya ก็หัวเขียวทางด้านซ้ายครับ mikeneko ก็ตาสองสีทางด้านขวาโอเคนะครับทุกคนไม่น่าจะงงนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเอามาลงแล้วนะครับ ส่วนมีคนขอคลิปนึงก็คือ Concept Manipulation หรือการจัดการแนวคิดนะครับ การควบคุมแนวคิด เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปต่อจากคลิปนี้นะครับ เพราะแนวดราม่ามันต้องรีบทำไม่งั้นเดี๋ยวกระแสหายก่อนครับ เหมือนเกาะกระแสอะไรแบบนั้นนั่นแหละนะครับเองนะครับ โอเค ผมจะเอาข้อมูลมาจากเพจ Kiss Any นะครับ ที่เขาได้สรุปสั้นๆ ลงไว้ในเพจของเขานะครับ แล้วก็คอมเมนต์คอมเมนต์ในโพสต์โพสต์หนึ่งในกลุ่ม VTuber Community แห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะอ่านของ Kiss Any ก่อนนะครับ เริ่มได้ครับ เรื่องเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มมาจากที่ว่า Delutaya โพสต์ว่าตัวของ mikeneko เนี่ยออกมาแฉว่าตัว Delutaya เนี่ยว่าร้ายแล้วก็แฉเรื่องราว mikeneko ให้ยูทูบเบอร์ดราม่าท่านหนึ่งฟังนั่นเองนะครับ ตัว mikeneko ไม่ได้พูดชื่อ แต่สื่อถึงตัว Delutaya แน่นอนครับ ไอ้คำว่าแน่นอนเนี่ยผมเติมเองนะ โอเคนะครับ Delutaya เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย Delutaya ก็เลยโดนถล่มจาก ดี เอ็ม ทั้งคำถามและก็คำด่าด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน ดี เอ็ม เนี่ยคืออะไร อันนี้ผมไม่สามารถทราบได้นะครับ ใครรู้ก็บอกผมด้วยก็ดีนะครับ Delutaya เนี่ยก็เลยไปติดต่อตัว mikeneko เพื่อขอเคลียร์กันนะครับ แต่ตัว mikeneko ไม่ยอมคุยด้วย ก็คือถ้าไม่มีทนายก็จะไม่ยอมคุยด้วยนั่นเองนะครับ mikeneko เนี่ยก็มีหลักฐานเป็นคลิป ซึ่งก็จะสามารถใช้ในชั้นศาลถ้ามีการฟ้องร้องกันจริงๆนะครับแล้วคลิปที่ว่าเนี่ยตัว mikeneko ก็เอามาจากยูทูบเบอร์ดราม่าคนนั้นนั่นแหละ อืมนะครับ Delutaya ก็เลยแล้วก็ Delutaya เนี่ยโดน mikeneko บล็อกไปด้วยนะครับ mikeneko ก็ก็เลยอ่าเอ้ไม่ใช่ mikeneko ดิ Delutaya เนี่ยส่งข้อจะส่งข้อมูลให้ทนายบ้างนะครับเผื่อมีการฟ้องร้องกันจริงๆอ่ะนะครับ Kiss Any เนี่ยลงข้อมูลไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านของคอมเมนต์ที่เขาสรุปลงในโพสต์โพสต์หนึ่งของอ่ากลุ่ม VTuber Community แห่งประเทศไทยนั่นเองครับ โอเค เริ่มได้ครับอ้อก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ย เจ้าตัวได้พิมพ์เตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้พูดว่าใครผิดใครถูก เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับของทั้งสองคน แล้วก็ติดตามมาตลอดเข้าใจสภาพจิตใจของทั้งสองฝ่าย แล้วก็ไม่มีอคติกับฝ่ายไหนนะครับ เรื่องน่าจะเริ่มเมื่อปลายปลายเดือนก่อนนะครับอ่ะโอเคแป๊บนึงไอเรื่องน่าจะเริ่มเริ่มเนี่ยก็คืออันนี้มันจะเข้าเนื้อหาเดี๋ยวเดี๋ยวผมตรงนี้แหละก็คือจะเริ่มเนื้อหาจากตรงนี้นะครับ เริ่มได้ครับก็คือเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องน่าจะเริ่มเมื่อไปปลายเดือนก่อน Delutaya เนี่ยได้เริ่มเริ่มเนี่ยได้ ดี เอ็ม คำถามแปลกๆครับไม่ก็คนมาพูดไม่ดีใส่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องปกติครับเพราะมันจะมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติครับ Delutaya เนี่ยก็ไม่อยากให้แฟนๆของตัวเธอเนี่ยเป็นกังวลครับก็เลยไม่พูดถึงจนเหมือนจะเริ่ม เรื่องมันเหมือนจะเริ่มบานปลายครับ ตัว Delutaya ก็เลยออกมาพูดว่าใน stream นึงเนี่ย mikeneko เนี่ยออกมาพูดถึง VTuber คนหนึ่งนะครับ ว่าไปว่าร้ายตัวเองใน stream นั้นเนี่ย mikeneko ไม่ได้พูดระบุชื่อใครนั่นเองนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะพูดถึง Delutaya ซึ่ง Delutaya เนี่ยก็เลยงงครับว่าตัวเองไปทำอะไรแบบนั้นตอนไหน ก็เลยทักไปหา mikeneko และจะแก้ความเข้าใจผิดให้ครับ แต่ซึ่ง mikeneko เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาได้ยินมาจากสตรีมเมอร์ที่เป็นแนวซุบซิบหรือ drama tuber ตาม นั่นแหละ อืม drama tuber นั่นแหละครับ แล้วก็มีวิดีโอหลักฐานด้วยซึ่งโดยที่ mikeneko นะครับ บอกว่าจะไม่เอาวิดีโอไปเผยแพร่ที่ไหน และจะยอมคุยด้วยกับทนายเท่านั้น Delutaya ก็เลยไปพาทนายมาติดต่อให้ครับ กลับกลายเป็นว่าเด mikeneko เนี่ยก็ไม่ยอมคุยด้วยกับทนาย และยังบล็อก Delutaya นะครับ พร้อมบอกว่าฉันไม่ได้โกหก แล้วก็ไม่สามารถส่งวิดีโอให้ดูได้ ตอนนี้เนี่ย Delutaya ก็เลยได้แต่รอและเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ รอให้ฝ่าย mikeneko ยอมคุยเท่านั้นนะครับ อยากจะแก้ความเข้าใจผิดให้ไวที่สุด เพราะนะเพราะตัว Delutaya ก็มั่นใจไว้เลยว่าไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นกับ mikeneko แน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ได้รู้ข้อมูลแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันถึงขนาดขั้นมาพูดไม่ดีใส่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คนคอมเมนต์ผู้ใช้ Facebook รายนี้ได้เสริมไว้ด้วยนะครับว่าอย่าได้โปรดอย่าเอาไปคุยกันเยอะแยะ เพราะมันจะยิ่งทำให้เรื่องใหญ่ขึ้น เดี๋ยวจะมีข่าวลือผิดๆออกมาอีก ก็ต้องรอดูผลลัพธ์กันเงียบๆนะครับ สรุปก็คือเรื่องนี้ต้องรอดูผลลัพธ์กันเงียบๆครับ แต่มันมีโพสต์นะครับ โพสต์ของคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับเขาได้พิมพ์ไว้ประมาณว่า Delutaya อาจจะฟ้องร้อง mikeneko นะครับเรื่องที่จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็เอ่อก็จะเล่าต่ออีกนะครับ ก็จะมีพิมพ์ต่อนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ มันไม่ได้ต่างกับที่ผมเล่าไปเมื่อตะกี้เลยนั่นเองนะครับ ผมจะไม่อ่านต่อแล้วกัน โอเคนะครับ เรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะครับ ส่วนก็คือเรื่องนี้ต้องเตรียมเตรียมไปก่อน ไม่ใช่เตรียมเตรียมดิ ก็คือรอๆไปก่อนนะครับ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแน่นอนครับ โอเค ก็ อืม นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอพูดก่อนเรื่องการคอมเมนต์ในวิดีโอเนี้ยก็คืออย่าพูดถึงร่างเก่าของทั้งสองนะครับ อย่าหาพูดครับ เดี๋ยวถ้าพูดเนี่ยแล้วผมลบเลยนะครับ ผมพูดแล้วผมจะลบนะครับ ถ้าพิมพ์ถึงร่างเก่าของ VTuber ทั้งสองมาเนี่ย ผมจะลบทันทีนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้พูดถึงวีรกรรมเก่านั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะไม่พูดในคลิปเรื่องนี้ด้วยนะครับ นั่นแหละเป็นสาเหตุว่าทำไมคลิปนี้เองผมก็จะไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าพูดถึงร่างเก่าไว้เยอะมากนะครับ เรื่องร่างทั้งร่างเก่าแล้วก็เหตุการณ์เก่าๆด้วยในนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ